สวัสดีค่ะ บ้านอิงไพรยินดีต้อนรับค่ะ มื้อนี้มาหาแม่ค่ะ มาเล่นกับแม่ จำผู้ใดก็บ่ได้แล้วล่ะแม่ข่อยน่ะนะ <laughs> คุณยายชื่ออะไรคะ คุณยายหนูอะไรนะ
หนูเล็ก
หนูเล็ก นามสกุลอะไรคะ
นันทแสง
นันทแสง ค่ะ อายุ 78 ปีนะคะ ตอนนี้ก็คือ ความจำไม่ดีนะคะ จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ มีส่วนด้วยนะคะ อัลไซเมอร์ แล้วก็เมื่อ ประมาณเกือบ 30 ปีนะคะ 28 ปีที่แล้ว คุณยายได้ผ่าตัด เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ผ่าตัดสมอง ผ่าตัดข้างไหนนะแม่ แม่ผ่าตัดข้างใด แม่ผ่าตัดข้างนี้เลยเนาะ ซ้ายเลยเนาะแม่เนาะ ผ่าตัดสมองนะคะ เลือดข้างในสมอง แล้วก็ผ่าตัดข้างซ้ายมาเมื่อปี 37 ค่ะ 37 67 นี่ก็จะครบ 30 ปีแล้วนะคะ สมองก็เลย พอตอนนี้อายุ 78 ปี สมองก็เลยเสื่อมนะคะ พาแม่ไป MRI นะคะ แล้วทีนี้สมองเนี่ย ถ้าปกติแล้วมันก็จะมีเนื้อสมองใช่ไหมคะ แต่ว่าของคุณแม่ของคุณยายนี่ก็คือแบบเท่ากำปั้นเลยอะที่มันว่างนะคะ มีอยู่2ที่ ที่หนึ่งเท่ากำปั้น ที่หนึ่งวงกลมประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เซนติเมตรนะคะ คุณแม่ก็เลยเป็นแบบนี้ จำลูกก็ไม่ได้ <laughs> คุณแม่มีลูกกี่คนคะ มีลูกกี่คน ชื่ออะไรบ้าง มี5คนใช่ไหม ลูก5คนใช่ไหมคะ
ค่ะ
5คน ผู้หญิงกี่คน ผู้หญิงกี่คนแม่
ผู้หญิง3 คน
จำได้ ตบมือให้ <laughs> อันนี้รู้นะคะ ผู้ชายกี่คนแม่ ผู้ชายกี่คนลูกชาย
ใช่
จะคนอีแม่ เท่าไรนี่ เท่าไรนี่แม่
2 คน
2 คน เอาเก่ง ตบมือให้คุณยาย เอาหลานชาย หลานชายชื่ออะไรนะ นั่งกินข้าวอยู่นะแม่ ชื่อน้องอะไรนะ น้องอาอะไรนะ
น้องอาพีช
น้องอาพีท อันนี้เก่ง เอาตบมือให้ เอาแม่เอาทีมเนี่ย กินอาหารว่างค่ะ ถ้าแม่กินอาหารว่างค่ะ กินอาหารว่างนะคะ ชงนมให้กิน ชงนมให้ดื่ม เนาะแม่ กินนมทุกมื้อเลยแม่นี่ เฒ่าแล้วก็ได้กินนมเด้เนาะแม่เนาะเบิ่ง ตอนน้อยๆก็ได้กินนมเฒ่าแล้วก็ได้กินนมเช็ดมือออกแม่ เอ๊ะทิชชู่เปียกอยู่ไสเนาะ มา ข้างนี้ก็เช็ดแม่ ค่ะ ลูกเต้ากะอยู่คนละบ้าน อยู่คนละหลังแต่ว่ากะเที่ยวมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้ก็เอามาส่งแม่78 ปีแล้วนะคะคุณยาย หนูเล็ก นันทะแสงว่าซั่นจำได้อยู่อันนี้จำได้บ่แม่
จำลางเที่ยก็จำได้ลางเที่ยก็จำบ่ได้
มันบางเทื่อสมองมันก็ จำบ่ได้เนาะแม่เนาะไม่เป็นไร แม่จำลูกไม่ได้แต่ว่าลูกจำแม่ได้ <laughs> เท่านั้นก็พอให้ลูกจำแม่ได้คันลูกลืมแม่มื้อใดแล้วโอ๊ยตายแม่ข่อยลำบากเลยนะคะ ค่ะมาทักทายนะคะคิดถึง ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะคะคิดถึงทุกๆคนนะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะตอนนี้ในเขตอำเภอหมู่บ้านนะคะ รู้สึกว่าโควิดเนี่ยไปบ้านไหนก็จะแบบ มีเชือกฟางแดงนะคะล้อมรอบบ้านเลยนะคะเพราะฉะนั้น มันเข้ามาใกล้เราแล้วนะคะเราต้อง รักษาสุขภาพของตัวเองนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะจากโรคโควิดฝากกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านอิงไพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่บ๊ายบายแม่แม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนี่บ๊ายบายจอนี่แม่นี่บ๊ายบายจอนี่ <laughs> แม่คอยน่ารักเถอะเด้ <laughs> สวัสดีค่ะด้วยแม่แม่สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะทำไงคะคุณยายสวัสดีค่ะทำไงแม่ ทำไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต้องได้ฟื้นสมองเด้อค่ะเด้อไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ